無駄だ。お前を排除する。今こそ最後だ。
An ally has been defeated.
ฉี
An enemy has been defeated.
ฉีก็ฉีเถอะ มังกรหนุ่มมังกรมังกรมาไป
You have defeated
ターゲット
Your team has destroyed a tower.
อะไรฉีจะเล่นกับผมเหรอฉีคุณฉี
この一撃に俺の今を全てを
You have defeated an enemy.
เฮ้ย
諦めよ。
อะไรฉี
俺から逃げられるわけがない。お前を排除。
You have defeated an enemy.
โอ้ฉีเอ้ยฉี มาเป็นแกมาเป็นไร
消えろ。諦めよ。俺から逃げられるわけ。
An enemy has been defeated.
สวยสวยสวย
消えろ。
An ally has been defeated.
โอ้โจ๊ก
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
お前。
โกลเด้นเติมเกม เติมเงิน RoV ถูก คุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติม RoV บนเว็บเร็วที่สุด ใช้แค่ Open ID ในการเติมเท่านั้น และยังมีแพ็กเกจให้เลือกเติมมากกว่า 50 แพ็คที่สามารถเติมได้บริการ 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเงินมากมาย เติมได้เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้องโกลเด้นเติมเกม และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะครับผม Errol
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แล้วเจอฉี่ด้วยปะ
もう警戒を怠ることはない。
ไหวเปล่าไหวเปล่า กีฬาไหวเปล่า มาดิ
見つけたぞ。お前を排除する。
ช่วย รออะไรแป๊บนึงอย่าเพิ่งหยอดอย่าเพิ่งหยอดไปนิดบอกอย่าเพิ่งหยอดโทษ
俺の焼却砲フルパワーでなんとか迎撃できないか。
ฉี่พี่มาแล้วน้อง
無駄だ。
อะไรฉี่
お前を排除する。そのまま動くな。情けは無用です。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ฉี่จะตาย กดดิกดป้อมดิครับ กดยับยับ
まさかこの試作品を試すことになるとは。
お前を排除する。
เฮ้ยรู้มากรู้มาก
そのまま動くな。
เฮ้ยรู้มากจริงโอ้มันเอาเพื่อนเฮ้ยมันเอาเพื่อนมาว่ะมันเอาเพื่อนมาว่ะ อะไรอะไรครับ กูตายกูตายกูตาย
完全
First blood.
มันเอาเพื่อนมาโอ้มันเอาเพื่อนมาโอ้อะไรวะ
もう勝機はない。
เล่นดิเล่นดิโจ๊กดิปิดแล้วนะเข้าเลย
An enemy has been defeated.
หนุ่มต้องเอาล่างว่ะ
応援要請の信号を確認した。
เอามังกรไปว่ะ 2 3 4 5 6 7ได้อยู่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have appeared.
今日の俺は昨日より強い。
เฮ้ยมันเอา dark มันเอา dark มันเอา dark ทีมก่อนเลย
無駄だ。お前を排除する。
Slayer has been defeated.
今ので最後だ。
An ally has been defeated.
ขี่
An enemy has been defeated.
ขี่ก็ขี่เถอะ มังกรหนุ่มมังกรมังกรลงไปมังกรดิไม่เอาเหรอ
You have defeated an enemy.
นั่นมันตายสองดิ
見つけたぞ。お前を排除する。
Dragon has been defeated.
ตายสอง
強くなるためなら、どんなことでもやる覚悟はある。
ล่างสามโอเคครับ หนุ่มไม่เติมล่างไปบ่อยก็ได้ไม่เป็นไร
消えろ。
An enemy has been defeated.
ไหวป่ะล่างอ่ะช่วยล่างทันปะโจ๊กจะตายสวยไถสวยน่ะโจ๊กได้สวย
An enemy has been defeated.
แวนฟรีแวนฟรีหนุ่มไปเร็วล่างเลย
もう警戒を怠ることはない。
ผมไปอยู่ผมไปอยู่ผมไปอยู่
この一撃に
เล่นดิเล่นดิเล่นดิ
俺の今を
An enemy has been defeated.
สวย โลกี้โลกี้โลกี้
ฝากดูแลป้อมด้วย
บนไม่แตกครับผมบนไม่แตก เชื่อพี่น้องบนไม่แตกนะครับผม
まさかこの試作品を試すことになるとは。
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โลกี้จับปะนะจับแล้วปะ แล้วช่วยอยู่แล้วช่วยอยู่
情けは無用です。
An ally has been defeated.
โอ้
รวมตัวเตรียมบวก
ใบอยู่บนใบอยู่บนต้องกดล่างหนุ่ม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
กดได้ปะล่ะ ไม่ปล่อยบอลแล้วนะ
強くなるためなら
จะได้นาทีแล้ว
どんなことでもやる覚悟はある。
หนุ่มจะปรากฏบนปะล่ะ
An ally has been defeated.
ฉีอยู่
もう警戒を怠ることはない。お前を排除する。
อะไรฉีไอ้ฉีติ
そのまま動く。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
諦めろ。俺から逃げられるわけがない。
เฮ้ยฟิกเฉย
ターゲット捕捉。
Your tower has been destroyed.
ไหวป่ะน่ะล่างอ่ะ โจ๊กหนุ่มต้องไปลงโจ๊กว่ะ
ถอย ถอย
俺の焼却砲フルパワーでなんとか迎撃できないか。
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
An ally has been defeated.
โจมตี
消えろ。
An enemy has been defeated.
เอาซ้ายเอาซ้ายฉี่ต้องหาย
ช่วยดู
เออ
รอส
ไม่ลงว่ะ
今日の俺は昨日より強い。
An ally has been defeated.
ターゲット捕捉。
Your team has destroyed a tower.
อะไรฉี่จะเล่นกับผมเหรอฉี่คุณฉี่
この一撃に俺の今を全てを
You have defeated an enemy.
นี่เลย
無駄だ。
ได้บอลอยู่
Dragon has been defeated.
Your team has destroyed a tower.
お前を排除する。
กลับบ้านแล้วเด้อ
Slayer has been defeated.
敵は今ので最後なのか。
เดี๋ยวไปล่างให้เดี๋ยวลงล่างให้ ฝากบนฝากเคลียร์เว็บบนที
もう警戒を怠ることはない。お前を排除する。そのまま動くな。
อุ้ยโจ๊กจะตาย เดี๋ยวกดล่างก่อน ล่างหมดเลยว่ะฉีจูบนตัวนึง เล่นได้นะเล่นเลย
諦めろ。俺から逃げられるわけがない。
An enemy has been defeated.
สวยได้เป้า จะตายว่ะ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยตายสามตายสาม ตายสาม
Your team has destroyed a tower.
ขี่บนปะ
Double kill.
สวยสวยไล่เลยไล่เลย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
俺の焼却砲フルパワーでなんとか迎撃できないか。
ไม่ไหวก็กลาง ไหวปะหนุ่ม ได้นะฉี่มันตายไปเยอะนะ ฉี่มันตายไปสอง
お前を排除する。そのまま動くな。
ล่างก็น่าเล่นไม่น่าไม่น่าทันวะ
まさかこの試作品を 試すことになるとは。
Your team has destroyed a tower.
ไปทันเปล่าผมไม่ทันแน่เลย
ターゲット捕捉。この一撃に俺の今を全てを捧げる。
เอ้ยมองไม่แตกเกี่ยวเลย
You have been defeated.
แต่เรียกว่าผักสวยอะ
Your team has destroyed a tower.
โซนเอามังกรหรือดาร์กอะไรนะจะเล่นอะ
สัญญาณเน็ตมีปัญหา
今日の俺は昨日より強い。
เฮ้ย
諦めろ。
อะไรฉี่
俺から逃げられるわけがない。お前を排除。
You have defeated an enemy.
โอ้ฉี่เอ้ยฉี่จะเล่นเหรอ ไม่มีอตินะ
โจมตี โจมตี Dark Slayer
มันคุมหลังมันคุมหลังมันตีหลังอยู่มันตีข้างหลังไม่มีอตินะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แบนบ้างฟรี แบนล่างฟรีแบนล่างฟรี เกี่ยวได้ปะล่ะ ไม่มีอติอ่ะ
ターゲット捕捉。
Your team has destroyed a
もう 警戒を怠る。
เล่นเลยเล่นเลย
tower.
หายไปไหนวะ
An enemy has been defeated.
ตีแล้ว
Ultimate.
消えろ。
แหวนไปนู่นแล้วอ่ะ
An ally has been defeated.
แหวนไปนู่นแล้วอ่ะ
敵は今ので最後なのか。
เกมนี้มันคืออะไรกันครับเนี่ย
情けは無用です。
โจ๊กว่ะโจ๊กโจ๊กโจ๊กอยู่ผม โอ้ยโอ้ยเอาปะล่ะ
この一撃に俺の今全てを。
โอ้ยมันจับ
You have been defeated.
จับแล้ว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 เล่นเลยเล่นเลยสวย
Onslaught.
คุณห้อยพระอะไรครับเนี่ย
ターゲット捕捉。お前を排除する。そのまま動くな。俺の焼却砲フルパワーでなんとか迎撃できないか。見つけたぞ。お前を排除する。
ไหวปะน่ะล่างนะล่างสาม
強くなるためならどんなことでもやる覚悟はある。
บนฟรีอีสปอร์ตหรือเปล่าไม่ฟรี มาเรียนมาอะไร
消えろ。諦めろ。俺から逃げられるわけ。
An enemy has been defeated.
สวยสวยสวย
消えろ。
An ally has been defeated.
โอ้โจ๊ก
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
お前を排除する。
มาดิ
Double kill.
หมดตี้ไปดิ
そのまま動く。
Dominating.
เฮ้ยแรด
Ace.
เฮ้ยอะไรครับเนี่ยคุณไล่ล่างได้ไงก่อน ฮะ คุณมาอยู่ล่างได้ไงก่อนแรด คุณแรด
Your team has destroyed a tower.
Nice assisting.
อ้าวขีหมด
いつお前を排除する。
ถอย
まさかこの作品を試すことになるとは。
และเรียบร้อยป้อมแตก และมันอยู่ล่างเฉย บวกกันอย่างมัน ก็บอกแล้ว Errol มันได้หนุ่ม บอกแล้วตัวนี้มันได้ตัวนี้มันได้ อะแล้วทำมัน MVP ไง
俺が求めるのは護身術ではなく。
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop.